จากกรณีที่นานาไรบีนาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเข้าจับกุมที่บ้านพักย่านเอกมัยในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและพรก.กู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนและถูกคุมขังไปแล้ว1คืนต่อมาช่วงบ่ายวันนี้ 4 ธันวาคม 2568 น้องสาวของนานาไรบีนายื่นหลักทรัพย์ 1 ล้านบาทเพื่อขอประกันตัวโดยศาลพิจารณาแล้วให้ประกันตัวและปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศพร้อมแต่งตั้งผู้ให้คำปรึกษาในคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมของศาลอาญาเป็นผู้กำกับดูแล ในโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยก็ได้มีการนำเสนอประเด็นมรสุมชีวิตนานาไรบีนาในรายการหนุ่มกรรชัยได้โทรศัพท์หาข้าวโพดสมิทธินันท์ CEO แบรนด์เครื่องเพชรเพื่อนสนิทของนานา และเป็นผู้เสียหายยอดเสียหายสูงติดท็อป 5 โดยข้าวโพดเล่าว่ารู้จักนานามา 8 ปีและรักนานามากสามีเราสองคนก็สนิทกันสามีเราก็รักนานาเหมือนคนในครอบครัวสนิทสุดคุยกันวันละ 3-4 ชั่วโมงลูกก็สนิทกันเขาชอบชวนเพื่อนๆทำธุรกิจเขาเคยบอกรู้จักแม่ที่โรงเรียนเป็นคนเอาเงินของหลายๆคนไปลงทุนวันหนึ่งนานาก็มาชวนบอกได้เงินมาแล้วก้อนหนึ่งเขาจะยืมแค่3เดือนเพื่อนเอาไปเลย 7% 5% เขาเป็นคนเสนอเปอร์เซ็นต์มาให้ทุกครั้งที่มีการลงทุนเงินก้อนแรกโพดลงไป3ล้านไม่มีการกู้ยืมถ้าเขามายืมเงินไม่คิดดอกเบี้ยเขาอยู่แล้วโพดรักใครรักสุดโต่งตอนเขาแอบอ้างโดนปปง.อายัดบัญชีก็สงสารเขามากตั้งแต่กุมภาเขาบอกเขาเดือดร้อนอ้างไปถึงคนใหญ่คนโตว่าพาเขาซวยไปด้วยงวดแรกได้เงิน 7% เยอะมากคิดว่านานาสุดยอดรีบกดโอนเงินดอกหักนะที่จ่ายทันทีนานาเป็นคนจัดแจงทุกสิ่งข้าวโพดเป็นเหมือนเสมียนให้ทำอะไรโอนเท่าไหร่จดเท่าไหร่ช่วงนั้นตื่นเต้นเพราะช่วงที่มาหลอกลงทุนเป็นช่วงโควิดขายของกว่าจะได้โพดเลือดตาแทบกระเด็นนานาเพื่อนรักมาเสนอโพดตาลุกวาวให้โอนเท่าไหร่ก็โอนเท่านั้นนางรู้โพดได้กำไรก็โทรมาบอกโอนเร็วโพดยังไม่ได้ใช้เงินเลยก็ผ่านไปเหมือนลมตดเหมือนนางรู้จังหวะชีวิตโพดเพราะคุยกันตลอด โป๊แตกตอนที่เขาบอกปปง.ปิดบัญชีเขากับสามีเป็นปีๆ ไปอ่านปิด3เดือนมากสุดก็เลยกลัวนานาไปทำอะไรมาจนเน่าเฟะเลยไปเช็คปปง.บอกชื่อนี้สามีภรรยาไม่มีการปิดบัญชีปปง.ไม่รู้เรื่องก็โป๊ะไปหนึ่งไปไปมามาคนโกหกจะพลาดหลุดบัญชีถูกอายัดแต่โอนเล็กๆน้อยๆค่าข้าวมาไหนบอกบัญชีถูกอายัดนานาบอกกูลืมเล่าให้มึงฟังเขาเปิดแล้วเอาแล้วตุตุไหน credit card ถูกอายัดทั้งผัวทั้งเมียแต่บางทีก็รูดได้จนวันหนึ่งข้าวโพดไม่ไหวแล้วข้าวโพดกับเพื่อนอีก2คนร่วมชะตากรรมไปบ้านนางข้าวโพดอัดวิดีโอนางไม่รู้ตัวนางโชว์เอกสารปปง.เอาออกมาจากซองเลยในใจยังคิดว่าปปง.ผิดพลาดมองหน้าเพื่อนใจหล่นไปที่ตะตุ่ม เอกสารเจือจางเหมือนปริ้นจากเน็ตทั้งสามีและภรรยาบอกโดนอายัดคิดในใจว่าสูญแล้วโดนหลอกแล้วแต่ตอนนั้นถึงโดนหลอกมันก็คงไปหามาคืนให้เราได้ ข้าวโพดบอกว่าโป๊ที่สุดคือเรื่องเช็ค5ใบทำให้หมดศรัทธาในชีวิตไปเลยนางนัดไปที่บ้านเพื่อเปิดใจพอกลับบ้านโพดนอนไม่หลับพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงเลยเอาเช็คไปตรวจสอบที่นางแอบอ้างว่าเอาไปลงทุนต่อให้200กว่าล้านก็ไปเช็คในระบบจึงทราบว่าเช็ค5ใบเป็นของนายปริญญาอินทชัยหรือเว ลายมือในเช็คคือใครข้าวโพดกล่าวว่าขอตอบแบบโง่ๆโพดไม่รู้จักเพื่อนดีลายมือนานารู้จักดี โพดบอกเลยว่านานาเซ็นเองลายที่เขียนตัวอักษรไม่ใช่ลายมือนานาแต่เป็นเด็กที่บริษัทบัญชีเก่า inbox มาหาโพดหลังออกรายการโหนกระแสเขาบอกลายมือเขาเองแต่ไม่รู้เช็คของใครแต่คนที่เซ็นเป็นนานา ถามว่าทำไมถึงไปทำข้อตกลง70ล้านกับนานาข้าวโพดบอกว่าพอเขารู้ตัวว่าโป๊ะก็กอดคอร้องไห้กับเขา2ชั่วโมงเขาบอกมึงคือคนในครอบครัวจะไม่ปล่อยให้มึงลำบากแน่เดี๋ยวให้ดอกเบี้ยมึงอีกอยากได้เท่าไหร่มึงเขียนมาเอาเช็คไปอีก2ใบโพดกินยาแล้วกินยาอีกเขาบอกเอาเงินพวกเราแทนที่จะเอาไปทำธุรกิจลงทุนเขาบอกกูเอาไปใช้เองเอาไปให้คนอื่นยังดีกว่า สรุปเงินอยู่ที่มึงหมดเลยเหรอเอาเป็นปีๆ เขาเอาไปลงทุนตรงโน้นตรงนี้เจ๊งไม่รู้อะไรจริงไม่จริงสำหรับข้าวโพดไม่อะไรจริงแล้วจุดนี้เขาบอกเอาไปลงทุนหุ้นเจ๊งคริปโตเจ๊งโน่นนี่นั่นแล้วเขาชอบพูดว่าเขารักสามีเอาไปเปย์สามีเอาไปทำมิวสิกวิดีโอไปซื้อรถจีวากอนเอาไปซื้อนาฬิกาเวอยากได้นาฬิกาบ้านเราอยากได้ที่เอาไปซื้อที่เอาไปลงทุนรีสอร์ทปนเปกันในครอบครัวเงินไม่หายไปไหนอยู่ที่พวกเรากูเอาไปใช้เองไม่ได้ลงทุนอย่างอื่น ได้คุยกับนานาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทวงเงินที่ข้าวโพดยืมเงินนาไปให้มัน ไม่ได้เงินกลับคืนโพดใช้เครดิตที่ดียืมนาที่สนิทเพราะเขาบอกปปง.อายัดเขาไม่มีเงินไปทำเรื่องบาสไปยืมเงินน้ามาให้5ล้านเป็นหนี้แทนแล้วซวยอีกนานาอย่าพูดว่านี่คือการยืมเงิน ถามถึงภาพนานาถูกคุมตัว ข้าวโพดบอกว่าโพดร้องไห้เลย อยากเห็นวันนั้น เวรกรรมมีจริง เชื่อระบบกฎหมายประเทศไทย แต่พอเห็นภาพนั้นข้าวโพดกับสเตฟาน สามีทำงานอยู่ เขาออกจากที่ประชุมร้องไห้ เขารักนานามาก นานาซื่อๆ บอบบางในสายตาเขา ข้าวโพดร้องไห้ คิดว่ากูผิดหรือเปล่า ทำให้เพื่อนเป็นแบบนี้ พอเรามีสติกลับมา เขาทำตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกฎแห่งกรรม กฎหมาย เขาไปถึงจุดนั้น เขาต้องคิดว่าวันแรกที่เขาชวนโพดไปลงทุน วันแรกที่เขาทำเช็คปลอมหลายๆใบ วันแรกที่เขาทำสลิปปลอมให้โพด วันแรกที่เขามีชื่อปลอมๆมาหลอกโพด เขาทำเองทั้งนั้น ความสัมพันธ์นี้จะอยู่ที่ตรงไหน ข้าวโพดยืนยันไม่มีความสัมพันธ์อีกแล้ว เงินใครก็อยากได้ มาซวยติดหนี้แทนนานา ใช้หนี้บัตรแทนนานาอีก แต่สึกกลับไปเป็นเพื่อนกัน ไม่มีทางไม่มีวันอยู่แล้ว ถามว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นคิดว่าเวมีส่วนไหม ข้าวโพดกล่าวว่า เขาบอกว่าสามีรู้เรื่องประมาณปีหนึ่งแล้ว ไม่รู้จริงไหม อะไรออกจากปากนานาไม่จริงทั้งหมดอยู่แล้ว ถ้าถามข้าวโพดจริงๆ สามีภรรยากันนอนคุยกันทุกวัน เขาทำธุรกิจด้วยกันทุกตัว อยากถามว่าจะไม่รู้อะไรเลยหรอ ว่าเงินมันติดลบ เงินทำมาหากินหายไปไหน เงินจะทำมิวสิกวิดีโอ 3 ล้านเสกมาได้ ถามกันไหมว่าเงินมาจากไหน เพราะธุรกิจตัวไหนติดลบไม่ติดลบ เขาจะรู้หรือไม่ สำหรับข้าวโพดรู้ ใช้ครอบครัวข้าวโพดเป็นบรรทัดฐาน ครอบครัวดีๆคุยกันทุกเรื่อง รับทราบอยู่แล้ว นานาเวไม่คุยกันยังไง ถ้าเขาบอกไม่ทราบก็เป็นครอบครัวแปลก เป็นกรรมของเขาแล้ว เรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็สงสารนานากับเวอีกเรื่องหนึ่งแล้ว ส่วนทางด้านของนานาไรบีนา หลังจากศาลพิจารณาให้ประกันตัว นานาจะมีการออกมาชี้แจงผ่านรายการโหนกระแสหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ